สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นตัวเลเวลสองร้อยสิบขึ้นไปถึงสองร้อยยี่สิบนะครับว่าใช้ quest นี้กี่รอบนะครับ ที่คำนวณไว้มันประมาณสามสิบเจ็ดรอบแต่ลองใช้จริงแล้วมันแค่ประมาณสามสิบห้ารอบเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไปส่ง quest นะครับเอ่อ เลเวลหนึ่งเอ่อสองร้อยสิบเก้าส่งหนึ่งครั้งได้ประมาณยี่สิบหกเปอร์นะครับ นะครับสวนแห่งการเริ่มต้นเก้าสิบเก้าชิ้นเหลืออยู่หกสิบสี่ชิ้นเพราะฉะนั้นมันหายไปสามสิบห้าชิ้นนะครับเป็นเก้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นจากสองร้อยสิบขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบใช้สามสิบห้ารอบนะครับน้อยไปสองรอบผมคำนวณว่ามันน่าจะประมาณสามสิบเจ็ดนะหายไปสองรอบ เพราะฉะนั้นจากสามสิบห้า ในเลเวลสองร้อยยี่สิบขึ้นเป็นสองร้อยสามสิบเนี่ยมันน่าจะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสองหรือสี่สิบสามประมาณนั้นนะครับ หรือไม่ก็สี่สิบห้าไม่เกินเนี้ยนะครับซึ่งไหวไหมถามผมผมว่า <coughs> สำหรับคนที่ไม่มีปาร์ตี้สำหรับคนที่เป็นตัวที่แบบเนี้ยเป็นตัวฟาร์มแล้วไม่มีเพื่อนไม่มีที่ไหนไปแบบไปแล้วมันก็ไปดูดเขาเงี้ยมันไม่มีคน รับหรือว่าเข้าไปแล้วเขาก็เตะทิ้งหรือทำให้ปาร์ตี้มันเดือดร้อนเนี่ย ผมว่า มันก็ไม่ขี้เหร่นะครับมันก็ไม่ขี้เหร่นะครับแต่สำหรับตัวที่เป็นตัวแท้งมีแท้งแล้วก็แท้งได้อย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นสาย damage อ่ะเป็นคาตานะเป็นเวทหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามีของอะไรระดับหนึ่งผมว่าไปเวลที่อื่นนะครับไปเวลที่อื่นกับพวก mini boss หรือพวกบอสซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยบอสที่เขาเป็นบอสหลักๆตามที่คนเขาแนะนำไว้ก็จะมีคนไปยืนรอกันอยู่นะครับเราก็ไปประกาศหาปาร์ตี้เอานะครับ เหมือนกับปาร์ตี้ประกาศหา quest เนี่ยแต่ในนั้นก็ต้องจะมีคำนวณประมาณว่าเราต้องการลงเราเป็นอาชีพอะไรเราต้องการลงในขั้นไหนนะครับผมเคยไปยืนยืนอยู่แต่ผมไม่เคยลงกับเขานะมันก็จะมีประมาณเนี้ยนะครับ เพราะว่าระดับบอสเจ้านายมันจะมีหลายขั้นมี easy มี normal มี มี hard มีอะไรของมันเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเรียกเป็นดาวก็มี หนึ่งถึงสี่ ดาวโดยประมาณนะครับ ก็ไปร้องขอเอาไปศึกษาเอามันจะทำให้ damage แล้วก็ทำให้เออไม่ใช่สิทำให้ประสบการณ์ได้ดีกว่านี้มากนะครับ แต่ถ้ามาคิดถึงผมเนี่ยโอ้โหหนึ่งชั่วโมงได้แค่ยี่สิบหกเปอร์เนี่ยถือว่าไม่คุ้มนะครับถือว่าไม่คุ้ม ถือว่าน้อยถือว่าน้อยแต่ว่าถ้าไม่มีทางเลือกถ้าไม่มีทางเลือกมันก็ไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปนะนะครับมันก็จะไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปก็ถือว่าเป็นทางออกอีกทางหนึ่งได้ โอเคเดี๋ยวผมจะส่ง quest นะครับเพราะว่าตอนนี้ <coughs> ผมมีแปดสิบเจ็ดเปอร์ นะครับ แต่ว่าในรอบนี้ผมมี quest ส่งมันจะได้ ยี่สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนรอบนี้ก็จะได้เป็น อ่า หนึ่งร้อย เจ็ด หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ถ้ามันจะได้ ยี่สิบหก เปอร์ตอนเลเวล สองร้อยยี่สิบ ขึ้นเนี่ย มันก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสาม เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะได้ถึงไหม ถ้าไม่ถึงก็แสดงว่าในขั้นเลเวล สองร้อยยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยมันลดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งทั้งหมด เดี๋ยวผมก็คงจะอยู่ที่นี่จน หนึ่งร้อยสามสิบ เป็นอย่างน้อยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ คงไม่ไหวแล้ว โอ้โห หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ แสดงว่าในขั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เปอร์อยู่ประมาณนี้นะครับ ในเลเวล สองร้อยยี่สิบ ขึ้น นะครับ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ ละ ยังไม่ได้ quest ถ้าน่าจะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า ถึงจะได้ประสบการณ์ เอ่อ point เพิ่มอีก ห้า point ไม่ได้ quest สองร้อยยี่สิบห้า คิดว่านะ คิดว่า เพราะว่ามันจะมาประมาณ ห้าร้อย ที่ได้คือ สองร้อยสิบห้า ได้มา quest หนึ่งก็ได้ point มา ห้า นะ เพราะฉะนั้นคนที่เขามีเลเวลสูงขึ้นไปเนี่ย เขาจะมี point มากกว่าเพื่อนนะครับ เวลาเริ่มเล่นเนี่ย เริ่มเล่นตัวใหม่เนี่ยนะครับ เลเวลหนึ่งเนี่ย แต่ point มาจากไหน บางคน เฮ้ย เลเวลหนึ่ง point มาจากไหนวะเนี่ย เยอะแยะเลยก็ point เข้ามาจากเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาเล่นตัวหลักเลเวลสูงมาแล้ว มันจะได้โบนัสนะครับ เราจะได้ quest quest เนี่ยมันจะเสริม option ให้กับพวก status หรือก็แต้ม skill นะครับมันจะได้มากกว่านะครับแล้วตัวที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะได้ผลนะครับเขาเรียกว่าได้อานิสงส์อันนั้นไปด้วยนะครับ โอเคครับได้สิบสามเปอร์ สองร้อยยี่สิบนะครับสิบสามเปอร์ก็แสดงว่าณแต่นี้ไปเนี่ยเลเวลหนึ่งในขั้นสองร้อยยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ต้องใช้สี่รอบนะครับถ้าคิดจำนวนนี้ ถึงเลเวลสองร้อยสามสิบเลยเนี่ยมันก็ใช้อย่างน้อยสี่สิบรอบนะครับผม เพราะฉะนั้นรอบนี้ผมคิดว่าคำนวณว่ามันน่าจะสองร้อยสี่สิบรอบ เอ้ยสี่สิบห้ารอบถึงจะขึ้นเป็นสองร้อยสามสิบนะครับจากเลเวลสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบน่าจะใช้สี่สิบห้ารอบโดยประมาณนะครับโดยประมาณ แล้วก็ ถามว่าผมยังไหวไหมผมยังไหวอยู่นะเดี๋ยวผมจะปั๊มถึงสองร้อยสามสิบแต่ว่าหลังจากสองร้อยสามสิบแล้วผมคิดว่าไม่ไหวละไม่ไหวละเริ่มแบบ เกินละ ปล่อยทั้งวันแล้วก็ได้ไม่กี่เวลอย่างเงี้ยผมก็คิดเออไม่ไหวนะครับแต่ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าผมก็ไม่มีอย่างอื่นทำผมไม่ได้ไปสายพวกตีบงตีบวกนะครับผมก็ฟาร์มอยู่แล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ดวงดีได้ drop แหวนอีกเลยเคย drop มาแค่สามวงแล้วก็หายเลย เงินก็เลยไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ drop ยากครับ drop ยาก ถ้าใครโชคดี drop มาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวางขายถูกก็ได้เหมือนผมนะผมวางแค่ยี่สิบห้าล้านนะครับเพื่อนอาจจะวางติดตลาดไว้ก็ได้ให้ชนราคากับราคาสูงไว้ประมาณสามสิบหรือยี่สิบเก้าล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันมีแหวนที่ราคาสูงกว่านั้นด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับเลเวลสองร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบใช้สามสิบห้ารอบโดยประมาณนะครับบางคนอาจจะได้มากกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วแต่นะแต่ประมาณเนี้ยสามสิบห้ารอบก็ลองไปคำนวณเอาละกันว่า ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็ไปหาทางอื่นนะครับสำหรับการปั๊มเลเวลนะครับ โอเคที่ผมจะไปเติมแล้วก็ผมจะทำใหม่ เอ่อยี่สิบสาม เติมสามสิบห้า โอเค สามสิบห้ารอบเก้าเก้าเดี๋ยวไม่ได้ไปไหนครับผมก็อยู่เนี่ยเวลาผมว้าไปไหนผมจะซื้อคืนมาถ้าต้องว้ามาแล้วว้าไปที่อื่นก็จะซื้อคืนมาหนึ่งชิ้นผลค่อนข้างจะคิดว่ามั่นใจนะครับว่าสามสิบห้ารอบนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับถ่ายคลิปเล่นติดช่องนะครับตราบเท่าที่เขายังไม่มี quest ใหม่มาอัปเดต quest ใหม่ที่ให้ประสบการณ์มากกว่านี้จากการล่ามอนนะไอ้ quest อื่นที่ให้ประสบการณ์มากกว่านี้ก็มีนะครับที่ให้หนึ่งอ่าหนึ่ง quest ให้อ่าหกแสนเนี่ยแต่มันเป็น quest ล่าของ ต้องของต้องได้เก้าสิบเก้าชิ้นหนึ่งกองซึ่งมันต้องใช้เวลาผมว่ามันมากกว่านี้นะผมว่า monster เนี่ยดีที่สุดแล้วสำหรับเวลาที่น้อยกว่านะครับเพราะว่าไปล่าเอ่อพวกหาของที่เป็นกองเก้าสิบเก้าชิ้นหนึ่งกองมาส่งให้ได้เก้าให้ได้หกแสนเนี่ยผมว่า มันต้องใช้เวลามากกว่าชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งอาจจะได้แค่ไม่กี่กอง แล้วก็ damage ผมไม่ถึงด้วย ผมว่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ มันค่อนข้างจะแย่ที่สุดในด้านของการเก็บเลเวลนะนะครับ เพราะว่า <laughs> เลเวลมันอย่างบอกนะ quest มันแค่ แปดสิบเก้า นะ ผมดันขึ้นมา สองร้อยสอง แล้ว สองร้อยยี่สิบ แล้วนะ ถ้าคนที่คิดว่ามีเพื่อนผมว่าแนะนำไปทางช่องทางอื่นนะครับ ช่องทางอื่น โอเคครับ ขอบคุณครับ